ทริคง่ายๆนะคะที่คนอยากประสบความสำเร็จทุกคนอาจจะยังไม่รู้ และวันนี้เราจะมาเผยทริคง่ายๆนั้นกันค่ะ บุคลิกภาพนะคะ เป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดในการสะท้อนตัวตนของเราออกมา และเป็นส่วนสำคัญในการนำคุณไปสู่ความสำเร็จค่ะ ไม่ว่าจะเป็นรูปร่าง หน้าตา เสื้อผ้า หน้าผม ท่าทาง การสื่อสาร ทั้งการใช้ภาษาและการไม่ใช้ภาษา เหล่านี้นะคะจะทำให้คุณดูแล้วดูมั่นใจในตัวเองมากขึ้น และทำให้คนที่อยู่กับคุณสามารถเชื่อมั่นในตัวคุณได้เพิ่มขึ้นด้วยค่ะ การทำงานให้ประสบความสำเร็จนอกจากคุณจะต้องมีความรู้ความสามารถแล้ว คุณยังต้องมีวิธีการ present ตัวเองอย่างมีชั้นเชิงเพื่อให้คนอื่นเห็นความรู้ความสามารถและศักยภาพในตัวคุณด้วยค่ะ การทำงานเป็นทีมมีความสำคัญอย่างมากหากคุณต้องการความสำเร็จที่สูงขึ้น เพราะการทำงานแค่คนเดียวจะสร้างความสำเร็จชิ้นเล็กๆ ตรงกันข้ามกับการทำงานเป็นทีมนะคะ จะนำความสำเร็จมาให้คุณในปริมาณที่มาก และสามารถสร้างเครือข่ายได้อย่างมาก เพราะฉะนั้นคนที่อยากประสบความสำเร็จต้องรู้จักการทำงานเป็นทีม และสามารถสร้างทีมของตัวเองให้แข็งแกร่งขึ้นได้ด้วยค่ะ การพูดในที่สาธารณะเป็นอีกหนึ่งทักษะนะคะ ที่คุณควรได้รับการพัฒนา เพราะมีความสำคัญอย่างมาก หากคุณเป็นคนเก่งแต่คุณไม่สามารถสื่อสารให้ผู้อื่นรับรู้ถึงความสามารถของคุณได้ หรือไม่สามารถพูดในที่สาธารณะได้อย่างมั่นใจ คุณก็ถือว่าขาดทักษะที่สำคัญไปทันทีเลยค่ะ เครือข่ายทางสังคมหรือ Connection มีบทบาทสำคัญอย่างมากในการทำงานให้ประสบความสำเร็จนะคะ นั่นหมายความว่าคุณจะต้องสร้างและรักษาความสัมพันธ์กับผู้อื่น และสามารถนำเครือข่ายเหล่านั้นมาสร้างโอกาสให้คุณสามารถทำงานได้มากขึ้น เมื่อมี connection มากขึ้น คุณก็จะมีช่องทางและมีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จมากขึ้นด้วยค่ะ ทั้งหมดที่พูดมานะคะ เป็นเรื่องที่คนอยากประสบความสำเร็จต้องรู้ค่ะ